เป็นมนต์นะ
เมื่อ
เอาขโมยเลยใช่นะ
กูวันก่อน กันตีเจนเจน
จุ่มไปเดินข้างดังให้ดู จ้าหวะ
เดี๋ยวว่า
จะวะ
กินบ่ข้าวฮะ
จ้าลังนะ
กินข้าวน้อยนึงพอมีแห้งมันจะได้ มีแห้งเบ่ง
มาปลาบุกเตี้ย
อัน
กราบสบายดีสวัสดีจ้าสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวต้อมสาวจอยนะพี่น้องมื้อนี้สาวจอยก็ได้มา
ได้ เร่งนี้
เบิ่งวิธีคลอดลูกนะพี่น้องแต่บางทีอาจจะในโอกาสหน้าจะเป็นสาวจอยก็ได้นะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็สาวจอยก็ได้มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง แล้วก็มาให้กำลังใจแม่มือใหม่นะพี่น้อง
เมื่อยเข้าเมื่อยปุ๊บปั๊บ
อ่ะ นี่
คือจะนอนมือคดยองคดลองเลย
นี่ก็จะเป็นแม่มือใหม่พี่น้องเพิ่นจะทำคลอดลูก
เออโทรศัพท์กันเลยดิ นอนกับเวียงกันอีเบื้องบุโทจะไง
แต่ว่าบ่ได้ไปโรงพยาบาลพี่น้องเพราะว่าสามีเพิ่นบ่อยู่ก็เลยว่าสิทำคลอดที่บ้านก็ทาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าน้องเพิ่นจะคลอด
อันโทจังก็เดออันโบไปอง จะได้บ้านก็เชียงบ้านก็ส่งเชียงอันปล่อยใช่ไหม
น้องผู้หญิงหรือว่าน้องผู้ชายพี่น้องอ่ะตอนนี้ก็ทำคลอดก็จะมีแต่
ตุ่มตั้งไปกันยังฮะ
ผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะนี่แม่ๆอายเอ้ยน้องก็จะมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมอตำแยแม่น่ะตำแยแล้วเนาะ
ได้
หมอตำแยนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะเรียน เกี่ยวกับคลอดลูก
Yeah.
เพิ่นมาเรียนเกี่ยวกับคลอดลูกอันนี้ก็จะเป็นแม่ยายหรือว่าแม่เฒ่านะพี่น้อง สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้ อันนี้ก็ได้แต่มาเบิ่งนะพี่น้อง มาเรียนรู้บางทีสาวจอยอาจจะได้ลูกนำคนอื่นบ้างสักที
ปัดกุมดีก่อน ก็อีกกุม
ไอ้ปัดก้มในกันนะ
ปล่อยเจ้าเชียงแล้วก็เซ็ตโจนะ
ปั้นนี่ก้ม
ปั้นดอกกลุ่มลูกบินนะคะมันนั่งไปสมอสมอ
กินระเบิด
เออละ
ไม่ดังไปลวตลอดนะเซ็งไป
อ่างตามต่างที่เฮ
อ๋อ
แม่จะบรึกมุบัตเดินอันยังเชงเยอะ
เยอะไป
อันนี้ก็เพิ่นจะเว้าว่า
อันบรึกรถตาที่เฮเนี่ย
มันก็ลุดลงจะละหน่อยจะละหน่อยจะละหน่อย
ประมาณน้องเพิ่นจะคลอดก็ประมาณ12:30เนาะพี่น้องหรือว่า1 โมงนี่แหละ
เจนเจนมุดแค่ วิไว้
เพิ่นก็จะปรึกษาหารือกัน
ว่าวันก่อนกันยังไม่เจ็บยังจมอีก
ไปดูใจหมด บื้อหน้านี่
กำลังกำลังกำลัง
จะน้อยลัว กำลัง
เจ็บจนเข่าจนเข่าแล้ว
โอ้ยหาเจนนะ
ไอ้หาเจนนาง
เราเป็นกำลังใจให้
เบ่งโลดเบ่งโลด เบ่ง
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ก็ไปลอสิกาดโบเกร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 
กำลัง
ดูเจ้
ดังโน่มีมอดังนี่ดูกัน้
โอ ก็ ลอกกัน อันมุดโบกละนางเปลินมุดโบก
เบิ่งเด้อเบิ่งเวลานาที
เยอะดัง เยอะ
ตอนนี้พี่น้อง 11:35 แล้วก็มาลุ้นนำกันว่าน้องเพิ่นสิได้ตอนจักโมง
Rồi cho
อินไปเด้อ
ฉลาดมีเลยก็
เพื่อนลูกนะไอ้ละ
ไอ้ล็อกเนาะ
ตุกกับตุก
เราบอกบึดใช่เลย
โห ซี
ตรงนี้นะ เออ อยู่ที่ตรง
แค่ยานใครนั่นเอามาปืนละ
เดี๋ยวเราโซ่ เปิดมาตัวเห็น
ตามมัดนะ เอามาดุนนะมาดุน
รอปัดโนน12โมงจะเฮ้ย
เปิดมาตัว
เงินไหนก็ติดติด โอ้ย ออกแล้วออกแล้วออกแล้วลุนลุน
มันเลย
ตั้งสติเลยเนาะ
อย่านั่นนะอย่ารับตาได้
ทำใจทำใจเด้อ
อดเนี่ย ยันกันนั่นจะกะตั้งสติ
ป้าหมอ
เขาเมื่อรถนี่บ่ ดูจ้ะ
อะไรมืดจูจุยไหน
เออมัน
สหิเลยเลยได้อะ
ก็ เป็นอย่างพูดตั้ง จึงบทจังหวะมันก็ได้ ได้คุยกันแม่บัวสาว
แล้วให้มันช่วยปืนเนาะฉันเกาะเลยกินเลย เฮาถึงเมื่อเขาบอกให้
โอ้ยผู้หญิงเฮานี่ก็ทุกคนแหละ
เออเจ็บติดมาก เป็นได้นะ
อดเอาอดเอาละ
เอา
สู้ๆ
เบ่งแล้วอย่ารับเด้อตา
นาถึงมือ3 โมง 4 โมง
เพื่อสิได้นะเฮ้ย
ก็เดติดปุ้งอตบา
บ่แม่นเรื่องง่าย
จู ตบาละบรามบืนจูแล้วก็มากระเป๋า
แม่มันก็เจ็บส่วนเบ่งอยู่จึงเท่าไร
เออ
ดีให้
เทื่อ
สุด
ชอบชอบเพิ่นละ
อืม
ที่จะเย็นละเย็น
ชวนเบ่งเนาะเออมันชวนเบ่งยังบ่ได้เทื่อเราหักบ่เป็นเบ่งค่ะ
2 โมง
อืม อืม
มันยังบ่ได้เบ่งครับ
สิออกแล้วสิออกแล้ว
เออเบ่งแห้งแล้ว
จับจะจนรถ
เออ มันชวนเบ่งอยู่3-4เทื่อ
จะอดละเงื้อเถอะนางเอ้ย
มันชวนเบ่งแล้วเบ่งโลด
พุงลั่นอยู่เด็กเลย
อืม
ออบแล้วมึงกี่พูดจะเน้นออบแล้วพูด
เออ
จะพูดอัน
อืม
แค่เพื่อนกันเนี่ยปัดเนื้อตึงแค่นั้นจอย
อืม
สู้ๆแม่มือใหม่พี่น้อง
ลูก
ไปใส่สหาย
อืม
เอาละ
พูดตั้งเอาไว้นั่นเหรอ พูดได้นะ
เขาเมื่อยก่อน เขาเมื่อยแล้วจังมาเบ่งใหม่
เมาอยู่เฮือนผู้
โอ้ก็เมื่อยแล้วกันนั้น
นี่เป็นเงินก้อน
อันเปรี้ยวกันนั่นกันนั่นเรื่อง
ง่อยกับเดียวแล้ว
กันนะ
เปิดการเนี่ย
เจ้ากันนั่นเรื่องกันละตักกันนั่นแล้วนั่น
อันดังเนาะเนาะโตดบัดอันที่จน
เอามากันแล้ว
โดดล็อกไปบุก
น้องพลอยก็จะอยู่ทาง
ได้ได้
อืม
อ้าวสหาย
เบ่งอีกแล้วเบ่งอีกแล้ว
ตัวนี้ มาทางใด
เรื่องละได้อัน
ไม่ได้อยากชู
จักแลนะเขาไปเรื่อยมาอีกเลย
มีคนเอาโทรศัพท์ไปใช้
โทรศัพท์มันก็บ่มีสัญญาณ
ก็คืออีเกระกระเด็น
สมองโฮไปแค่ไงเกระสวงเอาไปนะ เกระโลด
ลูกจะ
ดังตะมานดังดังลูดังจุเนาะเจ้า
เจาะไอ้น่ะหน้าตึกอะไรกันนะ
เบ่งเลิศมันชวนเบ่งเบ่งเลิศ
คือเกระ
เออมาดังมันคือจังกว่า
ลูกก็สาวนะ
อ้าวชาวมันชาวก็ได้เลยงานเลยรัดเลยลง
เอ้า
ก็นั่นเอาไปเลย ถ้ามันหูจักมันง่ายเลย อีพุทธหันก็ใครได้จันเอาบ่ฮีกักเลยจะฮีจะ
ก็หรอมะ
กันนั้นเปียกกันนั้นสิกันนั้นละกัน
ไม่โอ้ตะกูนะกัน เออ นี่จังที่จะชิดเลยชิดไปเลยชิดไปเลยสู้เลยสู้เลย
เอาพี่น้องตอนนี้ก็ มันลุ้นอีกแล้วอีตนน้องเด้พี่น้องเอ้ย
น้องเพียอันเอามาจู
ยัง ไปตะวันไปเรื่อง
มันนี่เขาก็ลงมาไปพร้อมไอ้โค้ดมันนี่เขาก็ลงมาแล้วไอ้โค้ดมานี่ มากับพอดีแหละดีใจเมียได้ลูกแล้ว
นั่งไป
แม่รถเจียวเปียวเดิมเปียว
เจ้าดมเปียวปติวนี่ ไม่เปิด มันเห็นไหม กี่ได้
12อ่ะเจ๊12ฮะ
ให้ติดพวก ไอ้มาปดใหญ่ เออ
เปิดใหญ่
ปดใหญ่ก็พอ
พูดเนี่ยมาพี่เนี่ยป้า
เออเอ็งเกียร์แซงนะนะ
ไปไหนนะเอาติดพวกอีก
ก็เฮงดี เนาะนะ
ไปจะเอาตะโยนเลย เบ๊กกันเน้น อ้อนมือจะหายใจน้อย
บ่นะอด
อดชนะแล้วนะ
อดจะ
เพราะนั้น
กันเน้นจะ
อะไรอ่อน จุกเลย
กันเน้นชนะแล้วกันเน้น
จนว่าไปอดมันงื้อเลยแหละ
ไปบ้านเบ่งคนแล้ว
บาต้อมมาแล้วพี่น้อง
ก็จีไปเต็มนะป้าเต็มน้อยฉันมองเป๊ะเป็นมัด
นาง
เอาจิ๊บ
เรียกแห้งดีแล้วนะ
จีแล้วเปลี่ยนรถก็มีเจิงเลย
ก็แห้งดีแล้วก็น่าจีถึงรถ แม่ก็จีถึงรถไทยแล้วอุดกี่เลย ใช่ไหมล่ะ แม่มัน
ดูไหนไหนดู
แม่มันดู
เปิดดูไว้ไป
มาปุ่มงัดผักปุ่มอันนี้
อีเจ้ยแม่นางงันติ้มเยอะกันแล้วเยอะกุ้ย
สมโน
สำโน
สมโนกาดึง
สมโนกาดึงนี้สมโนมอน สมโนเลยเหรอ
อิบสมโนอะไรอิบปุ่มผักปุ่มกันเลย
ใกล้จะได้แล้ว
12 โมงไปได้นะ
เราไปไว้นะ เรานำนางใส่เนี่ย
เตงกับมืดไปจนใช่ไหนแล้วนะ แบบ แบบมืดตึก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 แบบรุ่นไหม
รุ่นไงเขาออกไปไว
เด้อกินรอจะเด้
น้ำปลาแตกเลยฮะจะได้นะ
น้ำปลาแตกฮะบุกน้ำปลาแตกบุกคนใน2 ชั่วโมงคันฮอตอะ ฮอต2 ชั่วโมงช้ำไปจักน้ำปลาแตก
คิวก็ไว้ปุ่มมากินตัวนี้อันจน อยากอุ่น
คะแนนมันเล่าย่างลงบิด
ไอ้ลวจะละ ไอ้ลวจะไอ้
เล่นต้องแตกเลยมั้ง
เล่นก็มุดมัดดูว่าไอ้ตะเละตะเละตะเละ
เออกะไปไว้อยู่กับเป๊ะเลยเนาะ เออละ
งงคืนรอดเออ
กะไปไว้อยู่กับมีมาบังคับที่ดอก สู้ๆ เอาลุ้นจุตะปืนกับลุ้น
ปลอได้จาน อันจอยเจอตะบออย่างไรเจ๊อันเปิดมันลูก
เป็นน้ำบาจนเตะ ทีนี่มันนี่ก็ได้
ปกตินะคันสารลุงอยู่สุดละ
น้ำบาแตกแล้วนะ
น้ำปลาละไอ้
เป็นซองเพื่อนี่แหละมันชวนเบ่ง
มันเป็นยาวด้วยถั่ว
มาเดี๋ยวจากไปนะ
เด้อ
ผู้เด็กผู้เด็กผู้เด็ก
ในเด้อ ยายในเด้อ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 
นี่กระโพดตัวนี้
ไปมีมันอีติดเลยนะ
ตีดอนละก่อน
น้ำปลาแตก
ลวดนั่นลวดเดินลวดเลยนะ เดินลวด
อย่าดมไอ้นดเลยเด้
มุนจะดมเมื่อมีจะดม
อย่านั่นได้อย่ารับตาได้ เฮ็ดแห้งๆโลด
แอนนาเรียนเก่งบ่
โอ้เอ็นนานี่เล่นเก่ง
เรียนเก่งบ่แอนนา
พักเป็นอาทิตย์แล้วเอ็นนาหัน
1 บวก 1ได้11อีกบ่แอนนา
1 บวก 1ได้11
อ้าวตำเบื่อแล้ว
เออนี่
ไม่นะ
เหรอ
ไม่รูป
พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลากินน้ำสะเดาะให้ออกง่ายเกิดง่าย
มาจี้ตำรวจจับ
เออ
มาถือว่ามา
อ้าวบ่ฮอด
ฮอดลงมาเลย
ได้อยู่กลางทางจะได้นะ
มันปวดตะกูจนนี่
มันเป็นบ่เป็นฮอดนั่ง
จะตั้งเป็นการประชุมน้อง
ครัวไว้นะ
ไม่กับเบี้ยวเลยจองกันเดี๋ยวลุง
ปานกันลักตลอดเลยเลยลวดเลย
เอาไหน คิดเหรอ
ไอ้ลอเยอะไอ้ลอเยอะ
เดินในที่ละปี พอพอ
มวยเด้
ไอ้ละ
ตะกตาเฮ็ดได้เด้ โอ้จะลูกอีเตียนนะ
มามีมาเตียนเนี่ยคือตาราง
เตียนนะ
นี่ละดีไป คิดเลยนะ
มันแดกกี่เทีย
นั่งรถ
เตรียมนั่นก่อน มีน้ำมัน
ตัวไหนปัน
ต้นเพลง
เจอ
โอ้ หมักคนนั้นหมัก
ตาเจ๊ตัวละวะ
ในเด็กกัน ป้าน่ะพ่อคือบ่
กับไพ่บ่มีให้ยังป้า
นี่
เด้อแม่เด้อ โอ้นี่ล่ะเตรียมพร้อมแล้ว น้องพ่อว่าอยากได้ลูกคือเขาเด้
ก็ว่าให้เอาลูกขนาดหาพ่อมันยังบ่ได้
เลือกขึ้นน้องใจเนี่ยน้องใจเห็นบ่เนี่ยอีก3คนสิฮอตลอยจะเสียเอาผู้ใดเนี่ยน้องใจนี่ <laughs> ตัวเลือกหลายโพด นี่นะพิธีการเนาะอันนี้ หมอประจำเผ่าเนาะคือแบบหมอถ้ำหรือหมอผีประจำหมู่บ้านกำลังเฮ็ดพิธีเนาะ หมอผีกำลังในหมู่บ้านเฮ็ดพิธีอยู่ นี่ สิป้าไปหาหมอนี่ไปบ่ทันใดต้องรอหมอผีมาเป่าจังสิไปหาหมอใด อ๋อนี่คนมานั่งรุ่น รุ่นให้ได้เป็นผู้ชายเป็นแม่ยิ่ง
ตอนนี้ได้ผู้หญิง เจ้าของ พ่อเพิ่นได้ผู้หญิง
อ๋อคือลูกคอยเห็นบ่ ดีใจได้ลูกชายแต่พ่อใหญ่มาก กลายเป็นแม่ยิ่งจ่อย
โอ้มัวจัง กบนะกบ
Ikat je ikat trau đấy chơi. Ikat kan nyo ul tuai je đấy.
ตั้งโตเด้ของมือตัวแม่มตัวเด้
Nyo gọ đấy rồi đấy.
Ba dạy chơi um nè.
คุยตาได้
ตะกู้ตะกู้ฮุบ ikat
จะลงไปโรงพยาบาลก่อน
Pin kli nè.
Coi chè nói chè coi. Sao mày? Leh này vậy á.
Ít lu ít nhơ ul tuai chơi nhơ cười mì mia.
โอ้ยโอ้ยเจ้าเจ็ดเลยนะกันไป
Ê, gọi một kilo có cái bao.
เอกจากนี้ได้ไปเอ้ย นี่ก็เยอะเด้ พี่น้อง ลุ้นนำกันว่า จะไปฮอดโรงพยาบาลบ่นี่
ไปนั่งในก่อนก็ได้มั้งเอาเบา เอาไปอยู่ในก็ได้ตัว
ให้พี่น้องเขาได้นับไป ในไม่มุดในไม่เลยเคี้ยว มุดทำไม อะไรเจาะนักมุดเนี่ย
ขึ้นรถมาน่ะ
แม่ไม่นอนมาให้เด้อ
อีกที่โจหนึ่งริมติ้ม โจนะ
หยิบโต๊ะหยิบโต๊ะ
ย่อแก มุดย่อแก
เข้าไปดิ
โหเด้
แม่อะไรเยอะจะอ่อนก็อะไร
อันมันมีบัดออดเจ้าหลุดเลย
เนออนนะเท่ามุดกล้องแน่กันนะเจ๊
ปุ่มชมโนมปุ่มชมโนก็ได้
ปุ่มชมโนกัน
ปุ่มชมโน
ไอ้ตั้ม
ปุ่มชมโน
เอาลงก่อนสิเอาน้ำขึ้น